สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าว BoonNews ครับ ในวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับผมรณกรเอี่ยมกำชัย และทีมข่าว BoonNews ครับ สำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญในวันนี้คุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่โซเชียลมีเดียตามช่องทางต่างๆดังต่อไปนี้นะครับ Facebook Fanpage BoonNews ครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว BoonNews Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ของทางสถานี จี บี เอ็น ครับ เริ่มต้นด้วยการทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ที่จะเกื้อกูลต่อการเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในกันครับ โอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ในบทที่ว่า เมื่อเราทำได้ถูกต้อง เราจะมีความสุขต่อการปฏิบัติธรรม แล้วการเห็นภาพจะตามมาเองเป็นผลพลอยได้ ซึ่งต้องเห็นอยู่แล้ว เพราะแสงสว่างจะเกิดเมื่อใจหยุดนิ่งได้ถูกส่วน ที่ใจหยุดนิ่งได้ถูกส่วน เพราะทำถูกวิธี ดูเหมือนช้าไม่ค่อยทันใจพวกเรา แต่ความจริงนั้นเร็วมาก โอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ครับ มากันที่ข่าวสารงานบุญนะครับ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่งเป็นประธานสงฆ์ในพิธีเททองหล่อธรรมจักรเพื่ออัญเชิญไปประดิษฐาน ณ ยอดอุโบสถ แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกาครับ ณ โรงหล่อพระง้วน ตำบลคลองใหม่ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม คณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะเจ้าภาพและพุทธศาสนิกชน ได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีเททองหล่อธรรมจักร เพื่ออัญเชิญไปประดิษฐาน ณ ยอดอุโบสถ แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโยวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกา โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง ประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขส่วนกลาง ฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคม เป็นประธานสงฆ์ กัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร ประธานสถาปนาอุโบสถ แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ทางด้านกัลยาณมิตรสวนีหิรัญยสิริครับ ประธานสถาปนาอุโบสถ แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย ได้เปิดครัวกระทงดอกไม้ และถวายพานธูปเทียนแผ่นสักการะ ด้านหน้ารูป หล่อของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร จากนั้นคณะท่านประธานนะครับ น้อมถวายพานธูปเทียนแพสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ ในการนี้พระครูวิจิตรอาภากรเจ้าคณะอำเภอคลองหลวงเจ้าอาวาสวัดสว่างภพเป็นประธานเจริญพระพุทธมนต์ได้ให้ศีล จากนั้นทุกท่านนะครับร่วมกันปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาด้วยกายที่สบายและใจที่สบายให้กายและใจเป็นหนึ่งเดียวกัน จากนั้นเป็นพิธีเททองหล่อธรรมจักรนะครับเพื่ออัญเชิญประดิษฐานณยอดอุโบสถ แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโยวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกา โดยมีกัลยาณมิตรขวัญฤดีอำนวยเวโรจน์ได้นำกล่าวคำถวายสุวรรณบัตรเป็นภาษาบาลีครับกัลยาณมิตรพัชรินทร์บุญธรรมจิตนำกล่าวคำถวายสุวรรณบัตรเป็นภาษาไทย กัลยาณมิตรสุวรรณวานิสัมพันธ์นำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้คณะท่านประธานเททองหล่อธรรมจักรได้ร่วมกันถวายสุวรรณบัตรแด่ท่านประธานสงฆ์ อีกทั้งยังได้น้อมถวายแด่คณะสงฆ์ผู้เจริญพระพุทธมนต์จำนวนสิบรูป ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้เจริญพระพุทธมนต์นะครับซึ่งในระหว่างการเจริญพระพุทธมนต์คณะประธานเททองหล่อธรรมจักรพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพและสาธุชนได้พร้อมใจการประกอบพิธีอธิษฐานจิตและหย่อนสุวรรณบัตรลงเตาหลอมเพื่อหลอมรวมหล่อเป็นธรรมจักร ซึ่งจะได้อัญเชิญไปประดิษฐานณยอดอุโบสถ แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโยวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกาในครั้งต่อไป สำหรับการจัดสร้างนะครับประติมากรรมธรรมจักรหรือกงล้อแห่งธรรมนี้เพื่อสื่อถึงธรรมะแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันเป็นสัญลักษณ์แทนพระธรรมคืออริยสัจสี่ อันเป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้เมื่อวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดหรือวันอาสาฬหบูชา วันที่พระรัตนตรัยครบองค์สามโดยบริบูรณ์ ดังนั้นนับเป็นบุญใหญ่ที่เหล่าคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้ร่วมกันหล่อธรรมจักรและร่วมกันอัญเชิญ เพื่อไปประดิษฐานณยอดอุโบสถ แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกาเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา และเป็นกตัญญูบูชาแด่มหาปูชนียาจารย์ครับ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสถาปนาอุโบสถ แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย โดยมีกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวรและกัลยาณมิตรสวนีหิรัญยสิริประธานสถาปนาอุโบสถเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นนะครับได้ร่วมกันอัญเชิญผ้าป่าวางไว้ที่แท่นเบื้องหน้าของท่านประธานสงฆ์ โดยในภาพนะครับก็เป็นการร่วมกันหล่อธรรมจักรเพื่อถวายเป็นพุทธบูชานั่นเอง จากนั้นก็เข้าสู่การกล่าวคำถวายผ้าป่าโดยคณะท่านประธานสถาปนาอุโบสถทั้งสองท่านได้ร่วมกันกล่าวคำถวายและร่วมกันอัญเชิญผ้าป่าวางไว้เบื้องหน้าของท่านประธานสงฆ์ จากนั้นพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์นะครับท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวคำพิจารณาผ้าป่า จากนั้นคณะท่านประธานคณะต่างๆได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยเทียธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และน้อมถวายจตุปัจจัยเทียธรรมแด่คณะสงฆ์ผู้เจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่งท่านประธานสงฆ์ครับได้กล่าวสัมโมทนียกถาและอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่ในครั้งนี้ครับโดยในครั้งนี้พระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์อิทธิจินตโกเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายให้ความเมตตาในการเดินทางไปร่วมกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ด้วยครับโดยในช่วงนี้ เรามีบทสัมภาษณ์นะครับของผู้มีบุญที่ได้พร้อมใจในการประกอบบุญญกริยาจากการถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์ครับ
ประติมากรรมธรรมจักรซึ่งจะประดิษฐานอยู่บนยอดอุโบสถนะคะ แล้วก็จะเป็นครั้งแรกก็คือไปประดิษฐานที่วัดพระธรรมกายสาขาที่นิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งประเทศเป็นประเทศอันยิ่งใหญ่ของโลกนะคะ ก็รู้สึกปลาบปลื้มมาก และอีกประการหนึ่งคือเราก็ได้สวดบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรทุกวัน แล้วก็ยิ่งรู้สึกปลื้มมาก หลับตาแล้วก็นึกถึงเห็นแต่ธรรมจักรเนี่ยค่ะ สีทองสดสวยนะคะ แล้วเมื่อนึกถึงว่าจะได้ไปอยู่บนยอดพระอุโบสถ ได้เป็นที่เห็นนะคะ แต่ไกลเลยของสาธุชนทั้งหลาย ทั้งต่างประเทศนะคะ ในประเทศ ก็ยิ่งรู้สึกว่าเราทำถูกแล้วค่ะนะคะ ตัดสินใจทันที ถวายทันที แล้ววันนี้ก็ได้มาร่วมพิธีเททอง ได้หย่อนแผ่นทองนะคะ ด้วยมือของตัวเอง แล้วก็ได้เห็นพิธีอันใกล้ชิด ก็ยิ่งรู้สึกประทับใจนะคะ แล้วก็จะจำภาพนี้ไว้ไปตลอดนะคะ ปลื้มไปทุกวันนะคะ
อนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านนะครับไปต่อกันที่ข่าวสารงานบุญต่อไปนะศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมที่จังหวัดพิษณุโลกครับนั่นคือธุดงคสถานพิษณุโลกร่วมกับศูนย์กัลยาณมิตรจังหวัดพิษณุโลกจัดตักบาตรแด่คณะสงฆ์ หนึ่งพัน รูปถวายเป็นพุทธบูชารวมพลังพุทธบริษัทสี่ส่งกำลังใจช่วยเหลือคณะสงฆ์สามร้อยยี่สิบสามวัดในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ธุดงคสถานพิษณุโลกนะครับได้มีพิธีจัดตักบาตรแด่คณะสงฆ์ หนึ่งพัน รูปณ ลานธรรมธุดงคสถานพิษณุโลก โดยได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา โดยในครั้งนี้ก็มีพุทธศาสนิกชนนะครับมาร่วมงานบุญกันเต็มพื้นที่ที่ทางเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมไว้ให้ด้วย กิจกรรมงานบุญในการตักบาตรครั้งนี้ครับเป็นปีที่เจ็ดของจังหวัดพิษณุโลกแล้ว หนึ่งในโครงการตักบาตรพระสองล้านรูปเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทุกวัดทั่วไทย ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูสุภกิจจาพิมลเจ้าคณะอำเภอวังทองเป็นประธานสงฆ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์ทั้ง หนึ่งพัน รูปเดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญในครั้งนี้ และได้รับเกียรติจากคุณมนชัยวิวัฒนาถนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกท่านประธานฝ่ายฆราวาส จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นกัลยาณมิตรศิรพรชัยเดชสุนทรวัฒน์น้อมถวายพานธูปเทียนแผ่สักการะแด่ท่านประธานสงฆ์และนำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ จากนั้นคุณเอ็มออนวิจิตรพงษาปลัดอาวุโสอำเภอวังทองได้กล่าวให้การต้อนรับ จากนั้นครับท่านอาจารย์ลาวัลย์สุขสงฆ์ประธานศูนย์กัลยาณมิตรพิษณุโลกเป็นผู้แทนกล่าวรายงาน จากนั้นท่านประธานฝ่ายฆราวาสนะครับคือคุณมนชัยวิวัฒนาถ
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกได้กล่าวเปิดงาน
ทุกวัดทั่วไทย องค์กรเอกชน
จากนั้นพวกเราทุกท่านนะครับได้พร้อมใจกันในการหลับตาเจริญสมาธิภาวนาตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโยผู้สถาปนาโครงการตักบาตรพระสองล้านรูปเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทุกวัดทั่วไทย
และหน่วยงานสนับสนุน
เพื่อจะได้กลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะในการรองรับกุศลที่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อใจใสใจสว่างดีแล้วครับเข้าสู่พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยเด็กชายโชติกะแจ่มจำรัด กัลยาณมิตรประวิตการพรเชิดสกุลวานิชเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรมนะครับผู้แทนคืออาจารย์คณิษฐาตวนชัยเอมกัลยาณมิตรลัคนาพระโมท พิธีกล่าวคำถวายค่ายานพาหนะครับผู้แทนคือคุณตันเทียนเหลียนและอาจารย์อรุณวดีจึงจิรานนท์ จากนั้นเป็นการกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งผังสำเร็จ โดยมีกัลยาณมิตรสุคนปิยาอัศวมงคลเลิศเป็นผู้แทนครับ จากนั้นผู้มีบุญได้พร้อมใจกันในการถวายเครื่องเทธรรมที่ด้านหน้าอาสน์และร่วมกันส่งมอบกำลังใจนะครับข้าวสารอาหารแห้งเพื่อช่วยเหลือแด่คณะสงฆ์สามร้อยยี่สิบสามวัดในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมไปถึงคณะคุณครูและทหารที่ทำหน้าที่อยู่ที่ตรงนั้น จากนั้นนะครับคณะท่านเจ้าภาพได้รับฟังสมโภชนียกถากรวดน้ำรับพรพระเป็นภาษาบาลีจากคณะสงฆ์ สำหรับการจัดป่าจัดตักบาตรในครั้งนี้นะครับก็เป็นไปเพื่อการน้อมถวายเป็นพุทธบูชาสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองถือได้ว่าเป็นโครงการต้นแบบเป็นพลังแห่งความดีของชาวพุทธที่มีเจตนารมณ์ที่เข้มแข็ง ในการสืบทอดอริยประเพณีการตักบาตรไม่ให้สูญหายสร้างความตื่นตัวให้กับชาวพุทธได้ร่วมกันสั่งสมบุญสร้างบารมี รักษาประเพณีและวัฒนธรรมอันงดงามของพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป รวมทั้งยังเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพุทธบริษัท เพราะประเทศไทยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองพุทธโดยมีประเพณีที่ถือปฏิบัติสืบทอดต่อกันมายาวนานตั้งแต่ครั้งอดีตกาลนั่นคือการให้ทาน ซึ่งภาพของความสำเร็จในวันนี้เกิดขึ้นได้นะครับเพราะเกิดจากความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันของทุกภาคส่วนที่ได้เห็นความสำคัญของการจัดกิจกรรมตักบาตรในครั้งนี้นั่นเองครับเดี๋ยวในช่วงนี้เรามาฟังบทสัมภาษณ์ของผู้มีบุญที่ได้ร่วมกันประกอบบุญญกริยากันครับ
บาทเดี๋ยวเราจะร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ
ประโยชน์ แห่งการเกิดขึ้น ในภาพที่เราเห็นในครั้งนี้ถือเป็นการรวมพลัง
นำไปไว้ที่ด้านหลัง หันไปทางด้านหลังนะครับ
ครั้งยิ่งใหญ่
จะอยู่ทางด้านฝั่งขวามือครับ
ให้เราชาวพุทธทั้งหลาย
หันไปทางด้านหลังจะอยู่ฝั่งขวามือเดี๋ยวเราช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ
ได้ มีความเคารพกันให้เกียรติกัน
นำอาหารตักบาตรไปรวมกันที่จุดธงสีแดงหลังป้ายนะครับ
และให้ความสำคัญต่อพุทธศาสนา ขอให้เราทั้งหลายถือว่า
หันหน้าไปทางด้านหลังธงสีแดงอยู่ทางด้านขวามือนะครับเดี๋ยวเราร่วมด้วยช่วยกันลำเลียงอาหารตักบาตรไปคนละไม้คนละมือนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยครับ
ได้ทำให้เกิดขึ้นเป็นพลังใหญ่ เหมือน เราทั้งหลาย แม้นว่าจะอยู่ต่างที่ต่างถิ่นแต่ก็ได้มารวมกัน เพื่อกันจันช่วยกันจรโลงพระพุทธศาสนา เพื่อกันจะลงไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ที่จะได้ดำเนินต่อไป
ในการตักบาตรพระ หนึ่งพัน รูปในครั้งนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะอย่างน้อยแล้วก็เป็นตัวอย่างให้บุคคลทั้งหลายได้พบได้เห็น ได้เห็นถึงประโยชน์จากการ การให้ทานในครั้งนี้ และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับ
ทำให้พระพุทธศาสนาของเรามีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างยิ่ง
พระอาจารย์ประจวบจากวัดเกาะแก้วประชานุรักษ์นะครับ พระอาจารย์ประจวบจากวัดเกาะแก้วประชานุรักษ์
โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้เห็นกระแสของท่านทั้งหลายได้มาร่วม
ตอนนี้ขอกราบท่านที่นะครับ
ทำบุญใส่บาตรกันมากมายอย่างเนี้ย
พระอาจารย์ประจวบครับขอกราบ
เป็นภาพที่ปรากฏไป อย่างกว้างขวาง ใครที่ได้พบได้เห็นก็เกิดความ
ครับ
ชื่นใจเกิดความเบิกบานใจ
เดี๋ยวก็พระอาจารย์ขอ
เกิดความประทับใจ
รวมนะครับน้องๆอาสาสมัครจากทุกสถาบันเลยครับราช
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีงาม
ในวันนี้ด้วยความยินดีและก็เป็นสิ่งที่ปลื้มปิติสำหรับชาวพิษณุโลก ได้มีโอกาส ร่วมทำบุญมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ใน ธุดงคสถานจังหวัดพิษณุโลกนำโดยท่านอาจารย์ราวัลย์สุขสงฆ์ นะครับและมีกัลยาณมิตรจากทั่วประเทศ มาร่วมบุญในครั้งนี้ ถวายข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวนถึงพันรูปด้วยกัน นะครับซึ่งครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่เจ็ดแล้ว นะครับแสดงให้เห็นว่าความตั้งใจ การสร้างบุญสร้างกุศลมหาทานทั้งยิ่งใหญ่เนี่ย เป็นการร่วมแรงร่วมใจกันจากหลายฝ่าย นะครับขอให้บุญกุศลทั้งหลายที่เกิดขึ้นณวันนี้นะครับและเกิดขึ้นทั่วประเทศ จงช่วยสร้างบุญใหญ่ให้กับประเทศไทยให้มีความ
ก็ขอ ประกาศนะครับถึงทีมงานธุดงคสนาม
ผาสุกให้มีความเจริญรุ่งเรือง
ธุดงคสถานพิษณุโลกนะครับทีมงานธุดงคสถานพิษณุโลก
ร่วมกันตลอดไปครับ
ในวันนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ได้ยากนะคะ ในส่วนตัวเองก็เพิ่งจะมีโอกาสได้มาร่วมพิธีอันยิ่งใหญ่ในวันนี้นะคะ นอกจากจะมีพี่น้องประชาชนในพื้นที่มาร่วมกิจกรรมแล้วก็ยังจะมีพุทธศาสนิกชนจากในพื้นที่อื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชน จากต่างประเทศได้มาร่วมกิจกรรมมหามงคลอันยิ่งใหญ่นี้นับว่าเป็นกิจกรรม ที่ยิ่งใหญ่
งานตักบาตรนี้หนูเตรียมตัวมาก็คือหนูตั้งใจตื่นเช้ามากเพื่อจะมางานนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ แล้วก็ปลื้มในบุญมากเลยค่ะ อิ่มบุญมากวันนี้คือ ใช่ค่ะ รู้สึกว่าโชคดีมากที่ได้มาเจอ เพราะว่าหนูไม่ได้เป็นคนที่นี่หนูเป็นคนเชียงรายค่ะ แล้วก็ได้มารู้ว่าที่พิษณุโลกมีการตักบาตรแบบนี้ด้วย ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยโชคดีมากที่ตัวเองได้มาเจอการตักบาตรแบบนี้และได้มาร่วมบุญ รู้สึกว่าแบบ
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับ
ปลื้มมากค่ะ เป็นบุญกุศลมากเลยค่ะ พระพันรูปเนี่ยนะคะ ก็แบบไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ
การเห็นสาธุชนมากันมากมายขนาดนี้นะคะทำให้เราทุกคนนะคะที่ได้ทำงานแล้วก็ได้เห็นคณะสงฆ์ท่านเมตตามาเป็นเนื้อนาบุญเห็นสาธุชนนะคะทั้งต่างจังหวัดทั้งในจังหวัดพิษณุโลกมากันคับคั่งขนาดนี้นะคะ ทำให้ทุกคนที่ดำเนินงานเป็นคณะทำงานเนี่ยค่ะหายเหนื่อยนะคะเหลือแต่ความปลื้มปิติเป็นล้นพ้นเลยค่ะ ขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาได้มีโครงการนี้ขึ้นมาให้ลูกได้รับบุญได้ทำงานเพื่อพระศาสนานะคะเพื่อที่พระพุทธศาสนาจะได้เจริญรุ่งเรืองก้าวไกล มั่นคงอยู่ในประเทศไทยสืบต่อไปตลอดชั่วกาลนาน
คุณผู้ชมครับโครงการธรรมยาตราปีที่ สิบสอง บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์บนเส้นทางพระผู้ปราบมารนะครับที่เราจะได้ร่วมกันประกอบปุญญกริยาตั้งแต่ช่วงต้นปีเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมงานบุญที่พุทธศาสนิกชนต่างเฝ้ารอคอยเพราะจัดขึ้นเพียงปีละหนึ่งครั้ง มีกิจกรรมงานบุญที่หลากหลายนะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงต้นปีนี้ทีเดียว หนึ่งในนั้นก็คือกิจกรรมในการทำบุญตักบาตรแด่คณะพระธรรมยาตราทั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ รูป ที่เราจะได้ร่วมกันตักบาตรณอนุสรณ์สถานทั้งห้าแห่งของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารครับส่วนภาพบรรยากาศของการสร้างมหาทานบารมีด้วยความปลื้มปีติใจที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมานั้นจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมจากการทบทวนบุญได้ในช่วงนี้ครับ
โครงการธรรมยาตราปีที่ สิบสอง กตัญญูบูชาธรรม มหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร บนเส้นทางอนุสรณ์สถานทั้งเจ็ดแห่ง ร่วมต้อนรับพระธรรมยาตรา และบำเพ็ญมหากุศลครั้งสำคัญ ด้วยการสร้างมหาทานบารมี ผ่านพุทธบุตรธรรมยาตรา จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ รูป การตักบาตรพระเป็นทางมาแห่งการสั่งสมบุญที่ชาวพุทธปฏิบัติสืบเนื่องกันมากว่า สองพันห้าร้อย ปี ยังคงเป็นภาพที่งดงามตามวิถีแห่งโบราณกาล โดยมีพระธรรมยาตรา ซึ่งเป็นสายโลหิตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นศูนย์รวมใจของศรัทธาสาธุชนให้มั่นคงต่อพระรัตนตรัย ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาพิเศษ ที่พุทธศาสนิกชนทุกท่าน จะได้สั่งสมทานกุศล บนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ เส้นทางพระผู้ปราบมารที่สว่างไสวด้วยกระแสแห่งบุญ เมื่อพุทธบริษัทจำนวนมากได้พร้อมใจกันเดินทางมาสั่งสมมหากุศล น้อมถวายภัตตาหาร และไทยธรรมอันประณีต เพื่อเป็นการต่ออายุของพระพุทธศาสนาและเป็นกำลังแห่งการตรัสรู้ธรรม ของพุทธบุตรเนื้อนาบุญ ที่มุ่งมั่น ฝึกหัดขัดเกลาตนเอง ตามข้อวัดปฏิบัติของมหาปูชนียาจารย์ เป็นเนื้อนาบุญให้ศรัทธาสาธุชนได้สร้างมหาทานบารมี เชื่อมสายทานแห่งบุญไปยังพระผู้ปราบมารเป็นเสบียงบุญที่สำคัญสำหรับการเดินทางไกลในสังสารวัฏ นับเป็นความปลื้มปีติใจอย่างสุดจะประมาณ ที่ได้มาสร้างมหาทานบารมีบนแผ่นดินที่สถาปนาเป็นอนุสรณ์สถานพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย เส้นทางพระผู้ปราบมารเป็นเส้นทางที่สำคัญยิ่งของพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย เป็นมรดกธรรมให้อนุชนรุ่นหลังได้มาศึกษาคำสอนพร้อมสั่งสมบุญบารมี ให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตตนเองและผืนแผ่นดินไทย ให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไป
ดิฉันปลื้มปิติใจมากๆเลยค่ะ ซึ่งบุญตักบาตรอนุสรณ์สถานบางนางแท่น เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มากๆค่ะ ซึ่งโควิด สามปีแล้วที่เราไม่ได้เดิน ไม่ได้มาตักบาตรไม่ได้เดินธุดงค์กันเลย บุญครั้งนี้เป็นบุญที่ไม่มีประมาณ ขอนอบน้อมกราบถวายบุญนี้ บูชาธรรม มหาปูชนียาจารย์พระเดชพระคุณหลวงปู่ และสิ่งสำคัญคือปลื้มใจมาก ซึ่งโควิดที่ผ่านมาสามปีนี้ทำให้ชีวิตพี่น้องทั่วประเทศไทยทั่วโลกไม่ได้สร้างบุญใหญ่ไม่ได้เอาบุญใหญ่เลยค่ะ แต่บุญครั้งนี้เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ไปล้างแผ่นดินล้าง เชื้อโรคที่มาเกิดขึ้นในประเทศไทยเราและคนไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยค่ะ ทั่วโลก แต่บุญตักบาตรครั้งนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า รูป พระธุดงค์ซึ่งพระท่านฉันมื้อเดียว เป็นบุญที่ไม่มีประมาณได้ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆค่ะ ตั้งใจมากตื่นตั้งแต่ตีสามแล้วค่ะ ตื่นตีสามก็จะมาถึงรถติดยาวมาก สาธุชนมาทั่วประเทศไทย ซึ่งเป็นบุญที่เส้นทางมหาปูชนียาจารย์ ทุกเส้นทางก็ตั้งใจที่อยากจะเอาบุญใหญ่ตักตวงบุญใหญ่ให้กับตัวเองให้กับครูบาอาจารย์ ซึ่งวันนี้ก็ลืมไม่ลงคงไม่ลืมนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันเกิดตรงกับวันเกิดตัวเองด้วย ก็เลยตั้งใจเอาบุญใหญ่ตักบาตร ถวายบุญบูชาธรรม มหาปูชนียาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย ได้เอาบุญฝากพี่ๆน้องๆที่ที่มาตักบาตรและไม่ได้มาตักบาตรนะคะ เป็นความตั้งใจปลื้มใจแล้วก็จะไม่ลืมเลยค่ะ ปีนี้เป็นปีที่สามที่เราไม่สามารถได้ทำบุญ ยิ่งใหญ่อันนี้ได้ เห็นพี่น้องเดินกันมาเป็นสายๆเดินไกลมากนะคะ เป็นกิโลกิโลมาที่จอดรถก็หายากมากค่ะ ซึ่งเราก็ตั้งใจแต่ก็พยายามว่าเออทำใจใสๆใจสะอาดใจบริสุทธิ์ ซึ่งตั้งใจเอาบุญนี้มาถวายเป็นพุทธบูชาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ครูบาอาจารย์ สิ่งที่ตั้งใจที่สุดก็อยากเชิญชวนพี่ๆน้องๆทั่วประเทศไทยทั่วโลกเลยค่ะ ได้เห็นภาพที่ออกมานี่สง่างามมากๆ
เออวันนี้ได้มีโอกาสเอ่อมาตักบาตรที่อนุสรณ์สถานคลองบางนางแท่น มีความรู้สึกปลื้มปิติมากเลยค่ะ อันนี้ตื่นมาตั้งแต่ตีสามครึ่งนะคะ นั่งหลับมาในรถก็แบบว่ามีอาการงัวเงียนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าพอมาถึงตรงนี้นะตอนนี้ที่ใส่บาตรเสร็จแล้วขนขนลุกเลยค่ะนี่ขนลุกขนาดพูดก็ขนลุกมากๆเลยนะคะ เรามีความแบบ alert มากๆ เราอยู่ในหมู่คณะที่ใส่บาตรแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราปลื้มปิติกับสิ่งที่เราได้กระทำในวันนี้ และสิ่งที่เราได้พบเห็นหมู่คณะของลูกหลวงพ่อมากันเยอะแยะมากมาย เรามีโอกาสมาตักบาตรที่นี่มันไม่เหมือนตักบาตรทั่วๆไปนะคะ เพราะว่าเอ่อที่ตรงนี้จะมีหนึ่งปีแค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีที่ใครที่จะทำมีวัดพระธรรมกายมีหลวงพ่อที่แบบว่าเอ่อพยายามผลักดันตรงนี้ให้เกิดขึ้น มันเป็นความปลาบปลื้มพวกที่พวกเราได้เข้ามาอยู่มีส่วนร่วมอยู่ในตรงนี้ ไม่ใช่ใครก็จะเข้ามาได้นะคะ นอกจากแบบว่าเอ่อคนที่มีความรักพระพุทธศาสนา มีปณิธานเดียวกับหลวงพ่อที่จะเข้ามาช่วยนำพาเอ่อ ภารกิจของหลวงพ่อหลวงปู่ให้ประสบความสำเร็จ มีประโยชน์ต่อประเทศชาติ มีประโยชน์ต่อศาสนามากๆ ขอให้แบบว่าบุญกุศลนี้นำพาดลจิตดลใจให้ ทุกคนในประเทศไทยที่จะเข้าใจหรือยังไม่เข้าใจก็ขอให้แบบว่าเอ่อมีดวงตาเห็นธรรมแล้วเข้าใจในปนมปณิธานของหลวงปู่หลวงพ่อ แล้วเข้ามาได้มีโอกาสได้ใส่บาตรตรงนี้ได้รับความปลาบปลื้มมาด้วยกันนะคะ
ขอเชิญร่วมต้อนรับพระธรรมยาตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ รูป และทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การจุดประทีป ตักบาตรพระ ทอดผ้าป่าบำรุงวัด ตลอดเดือนมกราคม ตั้งแต่วันที่ สอง ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อนุสรณ์สถานทั้งเจ็ดแห่ง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ธรรมยาตรา ดอท คอม
ไปติดตามรับชมนะครับข่าวสารงานบุญจากวัดไทยในต่างแดนหรือศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศในช่วง Boonnews กันครับ Boonnews เริ่มต้นที่วัดแรกนะครับคือกิจกรรมงานบุญของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาได้เดินทางไปมอบกระเช้าของขวัญปีใหม่ให้แก่หน่วยงานภาครัฐเพื่อร่วมอำนวยอวยพรเนื่องในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ คณะสงฆ์สี่รูปนะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สี่ท่านเป็นผู้แทนจากวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา นำโดยพระมหาสมบัติอินทปัญโยปเรนธรรมเก้าประโยคผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียได้เดินทางไปมอบกระเช้าของขวัญวันปีใหม่ให้แก่หน่วยงานภาครัฐในนครลอสแองเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา นั่นคือสถานีดับเพลิงเมืองเกลนดอล่า สำนักงานเทศบาลเมืองอาซูซา สถานีตำรวจเมืองอาซูซาสถานีดับเพลิงเมืองอาซูซา โดยมีหัวหน้างานของแต่ละภาคส่วนนะครับออกมารับกระเช้าและขอบคุณคณะจากทางวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียที่ได้มามอบกระเช้าให้ รวมทั้งที่กล่าวว่าวัดของคุณเป็นเพื่อนบ้านที่ดีของเมืองนี้ ในการนี้ครับคณะสงฆ์จากวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียได้พูดคุยเกี่ยวกับกิจกรรมที่ทางวัดที่จัดขึ้น พร้อมได้มอบสื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมคลาสนั่งสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่นเพื่อเชิญชวนมาร่วมกิจกรรม รวมทั้งยังได้ขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับที่ได้ได้ร่วมกันสนับสนุนการจัดกิจกรรมงานบุญของทางวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียอย่างเต็มที่มาโดยตลอด ซึ่งเจ้าหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานก็ต่างมีความสนใจอยากเข้าร่วมนั่งสมาธิกับทางโครงการที่ทางวัดได้แจ้งให้ทราบด้วยนั่นเองครับ ไปต่อกันที่วัดพระธรรมกายดีซีสหรัฐอเมริกานะครับได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์และพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ครับ ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรสวดมนต์บทรัตนสูตรและสวดสรรเสริญคุณของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเป็นทำนองสรพัญญะ จากนั้นได้ปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรเอ็นดูกัลยาณมิตรทวีเขียวชะอ้อนนำกล่าวคำถวาย พร้อมทั้งได้น้อมถวายจตุปัจจัยเทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์นะครับก็ได้กล่าวให้ข้อคิดในการสร้างบารมีและแจ้งข่าวสารงานบุญที่ทางวัดพระธรรมกายดีซีจะได้จัดขึ้นในโอกาสต่อไป พร้อมทั้งเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่านนะครับมาสั่งสมบุญร่วมกัน จากนั้นคณะท่านประธานได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์คณะเจ้าภาพในคณะต่างๆนะครับร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมด้วยเช่นเดียวกัน จากนั้นได้ร่วมกันกรวดน้ำรับพรพระและเข้าสู่ช่วงเวลาของการสั่งสมบุญสร้างทานบารมีโดยการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านนะครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับใจความว่า ปัญญายัตถังวิปัสสติ ผู้ฉลาดย่อมเห็นแจ้งความจริงด้วยปัญญา รณกร อินกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าว BoonNews ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญสวัสดีครับ